สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะอาชิตาจะพาเพื่อนๆมา ฟักไข่นะคะ เราจะฟักลูกเจี๊ยบกันนะคะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นตู้ฟักของเรานะคะ ก็จะมี4แถวนะคะ ใส่ไข่ลงไปแถวละ5ฟองนะคะ ก็ทั้งหมด 20 ฟองนะคะ เดี๋ยว เราจะมาลุ้นกันนะคะว่า 20 ฟองนี้จะเป็นไข่จะเป็นไก่ออกมากี่ตัวนะคะ มาดูตู้ของเรานะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ แล้วก็ ข้างล่างก็จะมี ที่ดึงที่เอาไว้คอยแบบว่าพลิกไข่นะคะ เราจะพลิกไข่ อันนี้เอาไว้ดึงปุ่มนี้เอาไว้ดึงเวลาที่จะกลับไข่พลิกไข่นะคะ แล้วก็จะมี น้ำอยู่ข้างล่างนะคะ นี่คุณย่าปิดเอาไว้ มีน้ำอยู่ข้างล่างนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้มันความชื้นนะคะ อันนี้ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้นะคะใส่ไข่ลงไป 20 ฟองนะคะ ทั้งหมด 20 ฟองค่ะ แล้วก็ อุณหภูมิในการฟักนะคะอยู่ที่ 100 องศาฟาเรนไฮต์นะคะ แล้วก็จะใช้เวลาในการฟักทั้งหมด 22 วันนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้ เราจะมาลุ้นกันนะคะว่า จะได้ไก่ทั้งหมด 20 ตัวไหมนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันอีก 22 วันนะคะ อันนี้ยังไม่ถึง 22 วันนะคะ เพื่อนๆ ถึงวันที่ 21 นะคะ วันนี้คือวันที่ 21 นะคะ แต่ว่ามีตัวที่ใจร้อนออกมาดูโลกก่อนนะคะ นี่ไงออกมาแล้ว 1 ตัวนะคะ แล้วก็มีฟองอื่นๆนะคะ ก็เริ่มแบบว่ามีเอาจะงอยปากเจาะเจาะเจาะไข่เตรียมตัวที่จะออกมาดูโลกได้แล้วนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมเห็นไหม มีแบบว่าเอาจะงอยปากเจาะไข่ออกมาแล้วทีละนิดทีละนิดนะคะเพื่อนๆ <laughs> น่ารักเนาะ แล้วก็มีเสียงจิ๊บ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 ด้วยนะคะเพื่อนๆ ดูสิดูสิ น่ารักน่ะ ดูลุ้นนะคะ ลุ้นลุ้นพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เขาจะออกมาหมดเลยนะคะเพื่อนๆ ต้องคอยดูนะคะ เนี่ยพอค่ำมานะคะ อาชิตาก็มาเปิดดูอีกรอบ อุ้ยออกมาแล้วค่ะ 3 ตัวนะคะ <laughs> ดูสิ มีออกมาแล้ว 3 ตัวนะคะ อุ้ยพรุ่งนี้นะคะ เขาจะต้องออกมาเต็มเลยนะคะ พรุ่งนี้เช้า พรุ่งนี้เช้า รอลุ้นพรุ่งนี้เช้า นี่นะคะเพื่อนๆไก่น้อยรุ่นใหม่นะคะที่เราเพาะนะคะในที่สุดก็ออกจากรังมาหมดแล้วนะคะ ก็เพาะทั้งหมด 20 ฟองก็เหลือรอดมา 17 ตัวนะคะ ได้ไก่น้อยมาทั้งหมด 17 ตัวนะคะ <laughs> มันก็มีเรื่องเล่านะคะ ก็คือว่า ตอนที่เขาฟักอยู่ใช่ไหมคะ แล้วอชิตาก็ มาเปิดตู้ฟักใช่ไหม แล้วทีนี้ก็เปิดถ่ายคลิปมาเนาะประมาณ 1 นาทีประมาณนั้นนะคะ <laughs> แล้วก็ปิดฝาคืน ปิดฝาไม่ค่อยดีใช่ไหม แล้วทีนี้ก็ สามีก็บอกว่าเนี่ยไก่มันตายอ่ะ ไก่มันตายเนี่ยเป็นเพราะเธอเลย เธอไปเปิด ตู้ฟักแล้วปิดไม่ดีไก่มันตายนะ อชิตาก็เลยแบบจริงเหรอ ฉันทำให้ไก่ตายเหรอ <laughs> มีการบอกว่าเนี่ยนะตายไปเธอจะตกนรกเนี่ย เธอทำให้ไก่ตาย <laughs> อชิตาก็เลยแบบจะลงมาหาคุณย่าก็เลยแบบไม่เข้าไปหาคุณย่าแล้ว เดี๋ยวโดนคุณย่าบ่นนะคะ ก็เลยกลับขึ้นบ้านไปเลย ไม่ลงมาหาแกเลยนะ <laughs> พอตอนเย็นๆลงมาหาแก แกก็บอกว่าทำไมเธอไม่ลงมาถ่ายคลิปล่ะเนี่ย ฉันเอาไก่ออกจากรังเนี่ย แกก็ว่าอย่างนี้เนาะ ปรากฏว่าไก่ที่มันตายเนี่ยมันจมน้ำนะคะ เพื่อนๆ ไม่ใช่อชิตาทำมันตายนะคะ <laughs> เอ้ย ก็เลยไม่ได้ ภาพตอนที่เอาไก่ออกจากรังเลยนะคะ <laughs> เออนะ แม่สามีก็มาหลอกเรานะว่าเราทำไก่ตาย อันนี้ก็เป็นไก่น้อยนะคะ อายุ 3 วันนะคะ ก็ด้วยความที่เขาเป็นไก่ฝรั่งเนาะ เขาก็จะมีขนสีเหลือง <laughs> เกี่ยวกันไหมอะ <laughs> ไก่ฝรั่งสีดำก็มีนะ <laughs> เอาเป็นว่านี่แหละคือไก่ฝรั่งนะคะ ก็จะมีขนสีเหลืองสีทองนะคะ เพื่อนๆ <laughs> มั่วได้อีกนะคะ ตอนนี้นะคะ คือเขายังเล็กอยู่ก็เลยเอาใส่ไว้ในลังกระดาษนะคะ แล้วก็เอาไว้ในห้อง ที่มีเตาผิงนะคะ ที่อากาศอุ่นๆนะคะ เราก็จะไม่ได้เอาไปไว้ข้างนอกนะคะ ก็เนี่ยเอาไว้อยู่ในบ้านเลยนะคะ เพราะว่าอากาศข้างนอกมันหนาวนะคะ เดี๋ยวเขาจะ หนาวตายก่อนนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ คุณย่าบอกว่า เขาจะกลายมาเป็นอาหารของอชิตาในเดือนพฤษภามิถุนายนนะคะ เพื่อนๆ <laughs> โอ้ย จะสงสารไก่น้อยดีไหมเนี่ย <laughs> ก็ต้องขอจบคลิป สำหรับการฟักไข่ลูกไก่น้อยนะคะ ตอนนี้ก็ฟักไข่ออกมาเป็นตัวสำเร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปการดูแลไก่ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ โอ้โห เสียงไม่ดีแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ยาซาส